เค เช็คคุณภาพเสียงหน่อยสิ <laughs> คุณภาพเสียงห่วยนี่ก็ไม่ไหวนะ น่า อ๋อ วิสารู้สึกว่ามังขาวตีแรงมาก ชั้นไหนเหรอครับ GR ชั้นไหนเหรอ GR ชั้นไหนเหรอครับผม มันต้องขึ้นอยู่กับ เลเวลของชั้นด้วยครับ 120 โอ้120นี่ก็โหดอ่ะ ก็โหดสมกับเป็น120แหละครับผม <laughs> เป็นกำลังใจให้ครับผม สำหรับเพื่อนๆที่กำลังไต่ GR กันอยู่นะครับ ก็พยายามปรับ บิวกันไปให้สมให้เหมาะกับการเล่นของเรานะครับ เพราะว่าการเล่นของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ อ๋อ ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อน วิวโปรไฟล์ ดูของตัวเองนี่แหละ มันจะมีอันนี้อยู่ ไม่รู้ว่า ตัวนี้แล้วกัน เนี่ยครับ เซตเนี้ยมันจะช่วย เนี่ยครับ reduce damage ticket อยู่นะครับผม ทำไมมันไม่ จริงๆมันขึ้น3ชิ้นนะว่าผมใส่รถเซต เนี่ยครับ ตรงเซต3ชิ้น เอาชี้ทำไม <laughs> Reduce damage for elite นะครับ 30% นะครับผม ใช่ใช่ใช่ คือถ้าเราเล่นบิวนี้เนี่ย คือเรา warp ได้รัวๆแล้วไง เรา warp รัวเราก็ warp หาแต่พวก elite พวกแชมเปี้ยนเลย ครับผมพยายามจบ GR ให้เร็วที่สุด เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม เป็นเหมือนเซต speed ไกลๆนี่แหละครับ เพราะเรา warp ได้รัวๆอยู่แล้ว แล้วคืออันเนี้ย มันช่วยในการลด damage อยู่แล้วด้วยไง ลด damage จากพวก elite พวกแชมเปี้ยน ได้มีประสิทธิภาพมาก <laughs> ใช่ คือ จะว่าไงดีต้องพยายามเคลียร์ไปด้วยครับ ไม่ใช่เราจะข้ามอย่างเดียวก็ไม่ได้ มอนขาวที่มันตัวใหญ่ๆ มอนขาวที่มันเยอะๆ เป็นกองเยอะๆเขาเรียกว่าม็อบอ่ะ พวกฝรั่งเขาจะเรียกว่าม็อบเนี่ยเราก็เคลียร์ไปด้วยนะครับผม ปล่อยให้มันยิงฟรีเราก็ตายได้เหมือนกัน <laughs> โอเค ก็เป็นกำลังใจให้ครับผม